Wat Rakhang Ferry, alight here for the Grand Palace. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ For passengers alighting here,
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนไก่
วัดอรุณค่ะ
วัดอรุณที่ดึง เราไปถ่ายรูปกันตรงไหนดี
เออหาที่ถ่ายกัน จริงทำไมเขาใส่ชุดไทยเยอะจัง
เขาเป็นต่างชาติ
ดูดิ
เขาใส่ชุดไทยเยอะมากทุกคน
ดูดิ เออ
แบบเยอะแบบเยอะมากจริงๆ
เกือบทุกคน
ใช่ แล้วเขาก็แบบผิวดีหน้าตาดีมาก
ไม่เหลือหรอก
เขาบอกว่าอะไรไก่
ฮะ
อันนี้ไปลง YouTube เขาบอกว่าอะไร ไปยัง
บอกอะไรวะ
ไก่ได้ทำอะไรเนี่ย
น่ารักไหมทุกคนเราใส่เดรสนะ
น่ารักมากเออ
จริงๆเราใส่เดรส
เป็นเดรสนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ เพื่อนใส่เดรส เดินไวจัง
ใหญ่ อ๋อ đúng rồi.
อุ้ยเจ้า โห ชันมาก เย็นมาก
อืมเขาปิด
เอ้าเหรอ
ใช่มันไม่ค่อยเปิดหรอก
มาแล้ว เขาปิด
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a bee. Think curiosity. Get the cat alive, you see, you see, you see. So leave me stranded on the carpet.
ก็คือวอร์ดอันนี้ก็คือเป็นวอร์ด เอ เอ็น ซี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวอร์ด เอ เอ็น ซี นะคะ ก็คืออันตรายนี้ อ่า วันนี้น้องก็จะเป็นใบ นะคะ ที่ผู้ป่วยมา เราก็จะให้ใบนี้ ไม่ใช่ให้ค่ะ เราเป็นคนซักประวัติทั้งหมดของข้อมูลใบนี้เนาะ ก็จะมีหน้าลายนะคะ แล้วก็นะคะ สมุดสีชมพูที่คุณแม่จะได้ไปนะคะ ถ้าใครเซ็นไม่ได้เนาะ เราก็ มีให้ค่ะ เซ็นไม่ได้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนพม่าหรืออะไรก็ตามนะคะ เราก็จะให้แต้มนะคะ ที่นิ้วโป้งลงไปอย่างนี้นะคะ ก็มาแต้ม สวัสดีค่ะ คุณพยาบาลสเต็มทำอะไรคะ
กำลังนั่งคิด บี เอ็ม ไอ อยู่ค่ะ
คิด บี เอ็ม ไอ โอเคค่ะ อันนี้เนาะก็จะเป็นเครื่องวัดความดันแบบ manual นะคะ ก็คือใช้ stethoscope ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่อง เอ็น เอส ที
มีอาหารสัตว์แล้วก็มีปูอัด
ฮะ
อ๋อเหรอ
เราอยู่กันที่โรงพยาบาล
สามา
สามพรานและกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะสวัสดีไหมพูดอะไรหน่อยไหมสแตม
ดีทุกคนวันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ อยู่ เอ เอส ที ได้ทำไปสี่คนค่ะ <laughs> ทั้งวัน
อืม สี่คนเมื่อวาน เมื่อวานนี้ได้ทำไปร้อยกว่าคน วันนี้ฉีดยาไปอีก โอ้โหเยอะมาก
เออวันนี้ฉีดยาเยอะอ่ะ
เต็มได้ลองฉีดยายัง
เขาฉีดไปครั้งเดียวเองครูเมื่อวานมีคนเดียวทั้ง
อืม อุ้ยแต่ฟูฉีดยากนะ มันเป็นแบบแข็งๆเนาะ
ใช่ใช่ครูแบบ
อืม
คนเดียวทั้งวันอ่ะร้อยกว่าคนอ่ะ
ว้า
ไม่ฉีดคนเดียว
อ๋อ นึกว่าหมายถึงว่าเต็มคนเดียวแล้วก็ฉีดอีกร้อยคน
เธอเธอ
แล้วก็นี่กำลังเดินทางกลับ
รถเรามายังอุ้ยเพื่อน
ยา นี่นี่คือเพื่อนของเรา
รถเรามา
เพื่อนของเรา
ช้าทุกวันเลย
เฮ้ยลองอ่ะฉุกเฉินเหรอ
ใช่ ambulance
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
แค่หน้าครึ่งเดินมาก็ไม่ได้หน้าครึ่ง
การบ้านฮะ
ไม่ได้
อะไร
อะไร
ถ่ายวอล์ก
อยู่ตรงเนี้ยไอ้นัทใจ
ยัง ว่าไปนู่นว่าตัวเองสวยค่ะทุกคนก็เดินทางตอนนี้เราอยู่กันที่
หอศิลป์
หอศิลป์แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายทุกคนเลยก็จะมาดูว่าบรรยากาศทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะแสดงภูมิใจนำเสนอน่ารักไหมค่ะ ใกล้มาก
ฟ้าเธอไม่ส่งมา
ตัวใกล้ไปมาก
ให้ เธอมีใจ รู้ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้ บอกกันได้เรื่องราวที่มีก็ ให้เรื่องมันไป อย่าจำได้ไหม ว่ามีใครที่มาทำร้าย